สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายเดชาหรือทนายคลายทุกข์ได้ออกมาไลฟ์สด ซึ่งทนายเดชาได้กล่าวว่า ถ้าใครมาฟ้องผม ชัยพลมาฟ้องผม หาว่าผมบิดเบือนคำพิพากษา ผมฟ้องกลับสวนทันที เพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นสาธารณะ การวิจารณ์บุคคลสาธารณะ นายชัยพลป้าแตน เป็นบุคคลสาธารณะ การวิจารณ์หรือเอาคำพิพากษา มาวิจารณ์ในลักษณะเคารพไม่ได้เป็นการบิดเบือน ผมชื่นชมในคำตัดสินของคำพิพากษาของศาลจังหวัดมุกดาหาร ตัดสินได้คลาสสิกมาก ถ้าใครน่ะเสือกมาฟ้องกู กูฟ้องสวนกลับไปเลยนะ เดี๋ยวจะรู้รับโทษต่อจากคดีเดิม ถ้ามาฟ้องผม ผมจะฟ้องให้รับโทษต่อ ไม่ใช่อยู่ดีๆ จะมาฟ้องหมิ่นประมาทคนนั้นคนนี้ มาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ขู่คนนั้นคนนี้ ขอยืมคำพูดของนายชัยพลว่า มึงเป็นใคร ใหญ่มาจากไหน ทนายลุงพลบอกว่า พวกนี้น่ะ ไปวิพากษ์วิจารณ์ลุงพล เหมือนว่าทำผิดแล้ว ผมน่ะอยากจะฝากว่า ทุกวันนี้ทนายน่ะทราบไหมครับว่าศาลตัดสินจำคุกแล้ว มีความผิดแล้ว ในคำพิพากษาแล้ว ท่านทนายลุงพลน่ะบอกว่า ไงนะ ให้ไปดูมาตรา ยี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ถ้าไปดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งสี่ห้า คำพิพากษาผูกพันคู่ความหมายความว่าไง เมื่อศาลตัดสินว่าชัยพลมีความผิด แล้วพรากเด็กประมาทให้เด็กถึงแก่ความตาย ถึงแม้อาจจะไม่ได้เรียกว่าฆาตกร หรืออาจจะไม่ได้เรียกว่านักโทษ แต่ความตายของเด็กของน้องชมพู่ เป็นผลมาจากความประมาทและการพรากเด็ก ใช่หรือไม่ครับ ท่านทนาย เวลาเราจะให้ความรู้ทางกฎหมายน่ะ เราต้องพูดให้ครบ มาตรา ยี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญน่ะ บอกว่าคดียังไม่ถึงที่สุด สันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะ แค่สันนิษฐาน ความคืบหน้า ปรเมศชี้ คดีลุงพลหากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเป็นไปได้ยากที่จะหลุด อัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นถึงกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพลสองข้อหารวม ยี่สิบ ปี ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า คดีน้องชมพู่นั้นการที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจไม่จำเป็นที่ต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อมและโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่น การชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีน้องชมพู่ แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไปวันที่เจอศพน้องชมพู่ ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่าน้องน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร และพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพ นอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดเพื่อเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ สามสิบ ปีแบกเป้ หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพล เฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุ และที่พบในรถของลุงพล ตรงกันยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่น นอกจากนี้อาจารย์ปรเมศจะบอกอีกว่า หลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชมสื่อมวลชนที่ได้นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆ นำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษา ยิ่งทำให้เห็นชัดเจนว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจชุดคลี่คลายคดี และนำเสนอไปแล้วว่ามาจากน้ำพึ่งหยดเดียว และเป็นการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ ทำให้เหตุการณ์บานปลาย ซึ่งอาจารย์ปรเมศมองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบและองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้ว ลุงพลรอดยาก หากลุงพลจะสู้มีสิทธิ์ทำได้ แต่โอกาสสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา อาจารย์ปรเมศมองว่า เป็นไปได้ยาก เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากจะสู้จนถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น ป้าถอนเสียใจโดนลุงพลหลอก แฉนิสัยก่อนดังและหลังดัง นึกว่าคนละคน ทั้งนี้หลังจากที่ศาลตัดสิน จะมีผู้หญิงรายหนึ่งได้ร้องไห้ปล่อยโฮออกมา ด้วยความเสียใจหลังได้ฟังคำพิพากษาจากศาลจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเธอคนนั้นคือป้าถอน เพื่อนเก่าของลุงพล ชาวบ้านหมู่บ้านกกอกและล่าสุดป้าถอน ได้มาร่วมรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เป็นพิธีกร พร้อมยังได้บอกสาเหตุที่ร้องไห้ออกมา โดยป้าถอนเปิดใจหมดเปลือกเลยว่า เสียใจที่โดนหลอก ซึ่งเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้ว เธอก็เชื่อในคำตัดสินของศาล อีกทั้งตอนนี้ไม่ได้คุยกับลุงพลแล้ว เพราะเขาน่ะไม่คุยกับเรา ตั้งแต่เขาดัง เขาก็ไปเลย ป้าร้องไห้บ่อยมากกับลุงพล เพราะมันหลายอย่าง ทั้งช่วยเหลือทั้งอบอ้อมอารี โจมตีเราก็ไม่เคย เพราะถ้าเธอรักใครแล้ว ป้าถอนเล่าต่อไปอีกว่าเธอให้เต็มที่เลยให้ได้ทุกอย่างแต่เขาน่ะไม่เคยเห็นใจเราเลยไม่เคยแบบว่าป้าถอนเดี่ยงนั้นเดี่ยงนี้เขาไม่เคยเลยไม่เคยคิดเห็นใจเราทั้งทั้งที่ลูกหลานเราก็ดูแลขนาดข้าวไม่มีกินไม่พอกินเธอก็ให้สามีน่ะไปสีให้เรื่องกินเธอไม่เคยคิดเรื่องเงินเรื่องทองเลยตั้งแต่อยู่มาด้วยกันมาน่ะตอนที่น้องชมพู่หายเธอก็ทำนาแล้วสามีก็แบ่งข้าวให้เขาสามสิบถุงแต่เขาน่ะก็ไม่กล้ามาเอาตามม็อกก็เอารถไถแบกข้าวออกไปให้ถึงบ้านดูแลกันแบบพี่แบบน้องเขาก็บอกว่าป้าถอนถ้าได้ดิบได้ดีแล้วจะไม่ลืมป้าถอนนะหนูก็บอกหนูน่ะทิ้งมันไม่ได้หรอกเพราะบ้านกกอกมันไม่มีใครหนูก็ต้องดูแลมันวันที่เกิดเหตุน่ะหนูก็ทำกับข้าวเลี้ยงจนมาถึงวันที่เขาดังหนูก็บอกไม่เป็นไรแต่นิสัยเขาน่ะหนูไม่เคยรู้เลยเพราะว่าออกจากงานมาอยู่บ้านนอกก็เหมือนหนูเป็นพี่เขานะคะหนูก็โอเคเหมือนญาติกันก็พี่ก็น้องกันนะเนาะบ้านหนูสายเลือดเดียวกันทั้งหมู่บ้านด้วยเขาไม่เห็นหนูหนูก็ไม่เป็นไรหนูยังมีพี่มีน้องของหนูที่อยู่ในหมู่บ้านหนูก็มีความคืบหน้าเปิดใจพ่อแบมพยานสำคัญคดีน้องชมพู่เล่านาทีถูกลุงพลข่มขู่ให้เปลี่ยนความจริงเป็นอีกเรื่องหวิดถูกทำร้ายแต่มีลูกอยู่ด้วยเลยไม่กล้านายวัชรินทร์กงแก่นเท้าหรือพ่อแบมพยานปากสำคัญกล่าวภายหลังศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาที่อัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่หนึ่งในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าอย่างแรกคือขอบคุณศาลจังหวัดมุกดาหารที่ให้ความยุติธรรมแก่น้องชมพู่สำหรับความรู้สึกของตนดีใจที่ได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้นายวัชรินทร์ยังกล่าวต่ออีกว่าย้อนกลับไปครั้งแรกยอมรับว่าตอนที่ตำรวจมาสอบปากคำที่บ้านก็รู้สึกกลัวแต่ถ้าไม่พูดอะไรก็กลัวว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นก็เลยต้องพูดอะไรสักอย่างทำให้ตัดสินใจพูดความจริงออกมาว่าจำเลยมีพิรุธมากวันที่เกิดเหตุจำเลยเข้ามาพูดกับตนให้เปลี่ยนเวลาเพราะเวลานั้นคือเวลาเด็กหายเปลี่ยนจากเรื่องความจริงให้เป็นอีกเรื่องนายวัชรินทร์กล่าวอีกว่าโดยในวันนั้นลุงพลจะเข้ามาทำร้ายตัวเองและมีลูกชายตนเองอยู่ด้วยก็เลยไม่กล้าทำร้ายและพยานบังคับพูดจาข่มขู่มีการบังคับให้ตนนั้นเปลี่ยนเวลาและวันที่ตลอดแต่ตนนั้นก็ยังยืนยันคำให้การเดิมนายวัชรินทร์กล่าวด้วยว่าอย่างไรก็ตามยอมรับว่ากลัวและมีความกังวลว่าถ้าลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาจะถูกคุกคามเพราะที่ผ่านมาก็เคยถูกคุกคามเพราะพยายามที่จะทำร้ายร่างกายด้วย